เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอที ได้มีการจัดอบรมสัมมนาในหัวข้อ การออกแบบเสื้อผ้าให้จับตลาดและเหนือคู่แข่ง ในการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ เน้นให้ข้อมูลแนวทางการปฏิบัติในการเริ่มต้นธุรกิจ การเตรียมความพร้อมได้อย่างถูกต้อง และส่งเสริมด้านข้อมูลวิธีการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการรายใหม่ ให้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนในการออกแบบเสื้อผ้าที่ให้ผลลัพธ์ทางการค้าและการสร้างแบรนด์ให้ไปสู่มาตรฐานสากล โดยมีท่านอาจารย์กนกรักดูการหรือครูน้ำตาล ผู้ทรงคุณวุฒิเจ้าของหลักสูตรการออกแบบเสื้อผ้าสำเร็จรูปเป็นวิทยากร ซึ่งมีผู้ที่สนใจเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
จุดประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้คืออะไรคะ
อ๋อค่ะ คือเรามีวัตถุประสงค์ว่าต้องการให้คนที่สนใจในเรื่องของเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ รู้วิธีการออกแบบอย่างถูกต้องในแง่ของการจัดทำเสื้อผ้าเพื่อจำหน่ายนะคะเออไม่ใช่แค่ว่าเราอยากจะออกแบบว่าอยากจะให้ตรงเทรนด์ตกลงแล้วเทรนด์เนี่ยนะคะนะเราอยากจะให้ใครเป็นคนใช้ ถ้านั่นหมายถึงว่าเราอยากจะทำเสื้อผ้าเพื่อจำหน่าย จึงต้องรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเทรนจากไหน หรือเอ่อเราอยากจะออกแบบยังไงนะคะนะให้ลูกค้าเนี่ยชอบ นั่นเป็นตัวคำตอบว่า เอ๊ะ ถ้าคู่แข่งออกแบบมา เราจะแข่งกับเขาได้ยังไง จะเหนือกับเขาได้ยังไง เป็นคำตอบอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็เลยมีการจัดงานขึ้นมา
ค่ะ แล้วแนวทางในการอบรมนะคะ ของสถาบันที่นี่
จริงๆเราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะตอบสนองในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจเสื้อผ้านะคะให้สามารถที่จะโตต่อไปได้ในระดับสากล โดยศักยภาพของเราเนี่ยนะคะเรามีความชำนาญอยู่ค่อนข้างสูง แล้วเราก็มีฐานการผลิตอยู่รอบๆบ้านเราเต็มเลย คือเพื่อนบ้านของเรานะคะแต่ว่าเราเองเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าตกลงแล้วธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยเขาทำกันยังไงทำไมเขาถึงได้โตสถาบันตั้งขึ้นมาเนี่ยนะคะเพื่อที่จะตอบสนองว่าทำธุรกิจเสื้อผ้าให้ประสบความสำเร็จทำยังไงนะคะทั้งในระดับที่เป็นกลุ่มผู้รับจ้างผลิตนะคะในระดับของค้าปลีกค้าส่งแล้วก็ในระดับของการสร้างแบรนด์ด้วยค่ะ
แล้วคาดหวังอะไรในวงการเสื้อผ้าไทยบ้างคะ
เออเราคาดหวังอะไร เอ่อโดยตัวเราเองเนี่ยเป็นสถาบันเพียงสถาบันเดียวเนี่ยนะคะนะคงไม่สามารถที่จะทำให้เอ่อสามารถที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ได้มากแต่หวังว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะนะมีสถานประกอบการหรือผู้ประกอบการกลุ่มหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะโตต่อไปในระดับของ interbrand ได้ โดยเราเน้นว่าจะวางรากฐานความรู้ในเรื่องของ branding ให้ถูกต้อง นะคะ ทีนี้ถ้าเอ่อเรามองว่าเอ๊ะต่อไปในอนาคตเราจะคาดหวังอะไรได้บ้าง เราก็อยากจะให้มีแบรนด์ของคนไทยเนี่ยนะคะนะที่ไปเป็น inter brand ได้
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมบ้างคะประชาสัมพันธ์สถาบันค่ะ
อ๋อเอ่อฝากไว้นิดนึงนะคะ ในแง่ของการเรียนรู้เนี่ยนะคะ การทำเสื้อผ้าสำเร็จรูป การทำเสื้อผ้าเพื่อจำหน่ายนะคะ คนเรียนเนี่ยนะคะควรจะต้องรู้ว่าเรากำลังจะทำธุรกิจนะคะ ในแง่ของการสอนที่นี่เราสอนทั้งในภาคของเอ่อวิชาการทำเสื้อผ้านะคะ จะทำเสื้อผ้ายังไง ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบนะคะ เรื่องของการสร้างแพทเทิร์น เรื่องของการตัดเย็บนะคะ แต่ทั้งหมดจะเป็นในแง่ของการจัดทำสินค้าเพื่อจำหน่ายนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือธุรกิจทำยังไง ที่นี่ก็จะมีการอบรมในเรื่องของการทำธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูป การสร้างแบรนด์สร้างแบรนด์ยังไง จริงๆ สร้างแบรนด์เนี่ยนะคะนะหลายคนคงจะเคยได้ยิน แต่ต้องถามสักนิดหนึ่งว่าไอ้ที่เคยได้ยินมาเนี่ยนะคะนะเราเข้าใจจริง ๆ หรือยัง ถ้ายังไม่เข้าใจก็เรียนเชิญได้ค่ะที่สถาบัน สามารถที่จะโทรเข้ามาโดยตรงนะคะได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง แปด เก้า เก้า แปด แปด สอง หก ถึง สองเจ็ด นะคะ ที่สถาบันที่ศูนย์อบรมแพทเทิร์นอุตสาหกรรม แพทเทิร์น ไอ ที นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแพทเทิร์น ดอท คอม ค่ะ